เล่าประสบการณ์การซื้อแอร์มือสองนะคะ คือวันนี้ก็เพิ่งให้ช่างเข้ามา อ่าซ่อมแอร์อีกหมดไป สองพัน คือถ้ารวมกันอะ อ่ารวมค่าซ่อมรวมค่าอะไรอย่างเงี้ยค่าแอร์เนี่ยเราว่าซื้อแอร์มือหนึ่งได้เลยนะตอนแรกอะเราก็ว่าจะติดแอร์มือหนึ่งแล้วแหละ แต่พอดีอ่าคนรู้จักเราอะเขาก็ เข้าไป อ่าไปดูแอร์มือสองให้เรานะ เขาก็เอารูปมาให้ดู รูปภาพอะเฮ้ยเราก็ดูแล้วเฮ้ยมันก็ดูจากภาพไงมันก็เหมือนใหม่เลยนะอืม เหมือนใหม่แล้วก็ คือมันก็สวยอะ เราเราเราก็คิดว่าโอ้โหแบบแล้วแล้วแบบเป็นแบรนด์ที่เราเรา แบรนด์ที่มันโอเลยอะอืม เราก็ คือเป็นแบรนด์ที่เราชอบด้วยแหละเราก็เลย เราก็เลยซื้อนะ แล้วพอซื้อมานี่คือปัญหามันเยอะมาก คือมันเย็นได้ไม่กี่วันเลยนะ เปิดมาเนี่ยตอนแรกก็เย็นเย็นได้ไม่กี่วัน หลังจากนั้นนี่คือ อ่าโหสารพัดปัญหา ซ่อมหลายรอบมาก อืมจนถึงวันนี้เราเราก็ได้บทสรุปแล้วนะ ว่าเราควรจะน่าจะต้องแบบ น่าจะ น่าจะต้องเปลี่ยนแอร์ใหม่อะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองเล่าเล่าให้ฟังแล้วกันนะก็คือว่า ครั้งแรกที่เรานั่นซื้อเสร็จ ก็เขาก็ เขาก็เอามาติดตั้งให้อะไรนะ ก็ราคาค่อนข้างถูกถูกมากๆเลย เราก็รู้สึกว่า ตอนแรกอะเราเราตั้งใจไว้ว่าถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย เราจะซื้อของใหม่โดยเฉพาะถ้าเป็นแอร์ตู้เย็นอย่างเงี้ยแล้วก็ทีวีอย่างเงี้ย เพราะเรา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 คิดว่าส่วนใหญ่มันถ้าเป็นของมือสองแล้วเราไม่ใช่ช่างอะซ่อมไม่เป็นอะมันจะเกิดปัญหาจุกจิกไงแล้วเราก็เลือกไม่เป็นด้วย เราเราก็ตั้งใจจะซื้อมือหนึ่งแหละ แต่พอดี ญาติเราอะนะเขาก็ เขาก็ไปเขาก็แนะนำให้แหละ เออพอเราก็ยัง เหมือนกับว่า คือ เราก็เห็นว่ามันสวยด้วยแหละ พอมาติดเสร็จ สักพักหนึ่งใช้ไปได้สักพักหนึ่งแอร์มีกลิ่น มีกลิ่นเหม็นแบบกลิ่นน้ำมันเครื่องเลยนะ แล้วก็มีควันออกมาเลย แล้วก็น้ำหยดน้ำหยดจากแอร์ คือสภาพอะดูภายนอกเนี่ยมันใหม่ดูดิบหูเหมือนของใหม่เลยนะทั้งอ่า คอมแอร์คอมเพรสเซอร์นะแล้วก็ทั้งตัวแบบคอยเย็นอย่างเงี้ยตัวที่มันติดข้างในอะ ให้ความเย็นอะ ดูใหม่เลยดูสวยเหมือนของใหม่เลยแล้วก็อยากได้แหละผู้หญิงเนาะมันผู้หญิงก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้หรอกอืม พอเราซื้อมาเสร็จโหหลังจากนั้นสารพัดปัญหาเลย เราก็ให้ช่างเขามาทำ พอช่างเขาช่างที่ร้านแหละ ร้านที่เขามาเราซื้อจากเขาอ่ะเขาก็มาให้ช่างมาทำให้นะ ตอนแรกช่างเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมทำครั้งเนี้ยไม่น่ามีปัญหาแล้วเขาก็ทำนู่นนี่นั่นนะ สักพักหนึ่ง อ่าเขาก็แค่มาอุดรอยรั่วนะรอยรั่วตรง คอมเพรสเซอร์อ่ะมันจะมีตรงท่อที่มันต่อเข้ามานะ มันก็มีรอยรั่วตรงนั้นแหละที่มันเชื่อมต่อแบบ ส่งน้ำยาแอร์อะไรพวกเนี้ย อ่าเขาก็อุดแล้วสักพักหนึ่งพอเขามาทำเสร็จ เราก็เสียค่าแรงให้เขานะ ความ แต่ตามหลักแล้วอ่ะมันก็ไม่ต้องเสียเพราะเขาอยู่ในประกันอยู่แล้วนะแต่ว่าเราก็เออให้เขาเพื่อว่า คือให้เป็นสินน้ำใจเพื่อ เขาเสียเวลามาไงแล้วก็เสียไปนะ แล้วเขาก็มาซ่อม ไม่กี่วันเป็นอีก อืมเป็นอีก ก็ให้เขามาอ่ามาดูอีก เขาก็มาทำอีกครั้งหนึ่งนะมาอุดรอยรั่วรอยอะไรมามาเขาบอกว่าแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยครั้งนี้ไม่เป็นแล้วผมทำให้นั่นนะไม่เป็นแล้วครั้งเนี้ยเออปรากฏ ไม่กี่วันไม่ถึงอาทิตย์อ่ะเป็นอีก คือแอร์มันไม่มีความเย็นเลยดูดูรู้เลยว่ามันมาแต่เหมือนกับว่าเราเปิดพัดลมอ่ะ มันไม่มีไอเย็นไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่ลมแต่คอคอมเพรสเซอร์ยังยังเดินยังยังเดินหน้าอยู่นะ ยังทำงานอยู่อืม หลังจากนั้นก็มีสภาพเดิมเลยคือมีกลิ่นมีอะไรทุกอย่างเลยนะ มีกลิ่นมีอะไรอ่ะมีเสียงก็ดัง แล้วก็ควันมีควันด้วยแล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ย มันจะมีกลิ่นน้ำมันเครื่องอ่ะโอ้โหจนเราแบบว่าเราอยู่ในห้องห้องห้องไม่ได้อ่ะเราต้องออกไปข้างนอกเราเวียนหัวเราเราเราจะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบกลิ่นน้ำมันเครื่องอ่ะ เราถ้าเราแบบเราจะเวียนหัวเวลาเราได้กลิ่นนะนะเราก็ต้องออกไปนอกห้องเราเราก็ต้องเปิดเครื่องฟอกอากาศแล้วนะอืม แล้วแล้วหลังจากนั้นก็มันก็เราก็ให้เขามาทำอีก เขาก็บอกว่าอืมสงสัยจะต้องเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนตรงคอมเพรสเซอร์ข้างนอกและตรงข้างในอ่ะ เปลี่ยนตรงแบบเขาเรียกว่าตรงไส้ในมันอะในคอมเพรสเซอร์อ่ะ อืม เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แล้วแต่เขาก็เอาหน้ากากเหมือนเดิมนะแต่เพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนแต่คอมเพรสเซอร์ไอ้คอยล์ร้อนอ่ะเปลี่ยนคอยล์ร้อนออกไป เขาก็มาเปลี่ยนให้นะอืม เปลี่ยนให้ มันก็เย็นสักพักอีก หลังแล้วหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะมีกลิ่นนะกลิ่นแบบกลิ่นเหมือนน้ำมันเครื่องอยู่แล้วก็มันก็หลังจากนั้นอีกไม่นานอ่ะ คือจะไม่เกินใช้ไม่เกินเดือนอ่ะนะมันก็จะไม่เย็นละ เหมือนกับว่าน้ำยาแอร์มันหมดไงมันรั่ว มันรั่วนะ อันนี้ให้ร้านเดิมเขามาทำนะหลายรอบมาก แล้วก็ มันรั่วเสร็จแล้วปุ๊บ อีกครั้งหนึ่งเขาก็มาเปลี่ยน อันนี้คือเขาเปลี่ยนเป็นคอยเย็นเลยนะข้างในเลยนะเพราะคอยร้อนเนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้วเขาไม่เปลี่ยนแล้ว เขาก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นคอยเย็นแล้วเขาก็มาเปลี่ยนคอยเย็นให้ก็คือไอ้ตัวที่มันทำความเย็นข้างในในห้องอ่ะ อืมนั่นแหละเขาเปลี่ยนคอยเย็นเลยเอาเอาเอาไส้ข้างในอ่ะ ออกมาเอาเครื่องที่มันอยู่ข้างในนะในหน้ากากอ่ะ ออกมาแล้วเขาเอาคอยเย็นใส่เข้าไป มันก็อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะครั้งเนี้ยอยู่ได้เป็นเดือนแล้วก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันเขาจะเอาเขาบอกว่าเนี่ยเขาคัดตัวที่มัน ตัวที่มันดีเลยมาเปลี่ยนให้เลย อืม แต่เราก็ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยมั่นใจหรอก เพราะว่าเราเหมือนกับว่ามันมันไม่มั่นใจแล้วล่ะ อืม แล้วพอเปลี่ยนไปสักพักหนึ่ง คือ อ่าใช้ไปไม่ถึงเดือนอ่ะอ้าวเป็นอีกแล้ว วันเนี้ย คือวันเนี้ยมัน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 มีแต่ไอ เมื่อวานยังเย็นอยู่เลยนะ แต่วันเนี้ยมันมีแต่ พัดลมออกมา ไม่มีไอเย็น ไม่มีความรู้สึกเย็นอะไม่มี อ่า ไม่มีไอเย็นอะหรอกออกมาเลย ไอเย็นของแอร์นะ เราก็เลย เราก็เลยให้เราเราก็เรียกเขาไปแหละ ช่างเดิมเนี่ยแหละในร้านนั้น ปรากฏว่าเขาบอกเขาไม่ว่าง เขาติดสงกรานต์ให้โทรไปที่ร้านแล้วก็ ให้โทรไปที่ร้านแล้วก็ให้ทาง ให้คนอื่นมาทำ เราก็คิดในใจว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะไปให้อีกคนนึงเข้ามาดู ไม่ไม่ใช่ร้านนี้ละ เอาอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านที่ค่อนข้างได้มาตรฐานนะนะ อืม เป็นร้านมาตรฐานแหละ แต่เราก็ แล้วปรากฏว่า อ่ะเราก็พูดเลยว่าเป็น อ่า เป็น แล้วปรากฏว่าเราต้องชำระเงินไปก่อนประมาณ มันต้อง มันต้องชำระเงินไปก่อนให้ช่างมานะ เพราะว่ามันเป็นบริษัทค่อนข้างใหญ่เลยอะ่ะ อืม ที่เขาจะมาทำเป็นช่างที่บริษัทใหญ่เลย เราก็ เราก็ให้เขามาแล้วก็จ่ายเงินเข้าไปล่วงหน้า <coughs> ประมาณพันสอง ช่างเขาก็มาทำ แล้วเขาก็มาเก็บหน้างานอีกนะ ประมาณอีกแปดร้อยก็รวมเป็นสองพัน แล้วช่างเขาช่างคนเนี้ยเขามาถึงอะวันเนี้ยแหละ เขาพูดว่าไง พอเวลาเขาเปิดเสร็จเขาพูดแบบเขาโอ้โหเลยนะ โอ้โห เหมือนกับว่า ผ่านการแบบว่า อุดปะนู่นนี่นั่นมาเยอะมากอะเขาบอกโอ้โห สภาพแบบว่า อืมเขาเขาเขาพูดว่าเหมือนกับว่าเขาใช้คำว่าแย่มากอะ เออ คืออุดปะอะไรโอ้โหแบบนี่เยอะมากอะ อืม แล้วรอยรั่วมันเยอะมากเลยนะ แล้วเขาก็มาเปลี่ยนเขาก็มาแว็กนะ มาแว็กตรง เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้หรอกเขาก็มาแว็กแล้วเขาก็มาเปลี่ยนตรงไอ้ลูกศรอะไรไม่รู้ตรงนั้นน่ะ แล้วก็เขาก็มา มาแบบว่ามาอุดรอยรั่วที่มันที่ช่างคนเดิมเขามาอุดไว้แล้วอะแต่มันก็ยังรั่วอีก อืมเขาก็เลยเอาน้ำยาเดิมออกไปนะ ถ่ายน้ำยาแอร์เดิมออกไปแล้วเขาก็ใส่ใหม่จนเต็มนะ อ่า แล้วก็ ที่มันแปดร้อยเนี่ยเพิ่มอีกแปดร้อยก็คือว่ามันต้องใส่น้ำยาใหม่ไปไง อืม ก็ แล้วก็มีค่าค่าแรงค่าอุปกรณ์อะไรอย่างนี้อีกแหละ แล้วพอเขาใส่ไปเสร็จแล้ว เขาก็ยังบอกว่าเขาก็ไม่มั่นใจว่ามันจะอยู่ได้นานหรือเปล่านะ อืมเขายังเพราะว่าพอเวลาเขาเช็คอะมันจะมีเครื่องมือเช็คว่ามันยังรั่วอยู่อีกหรือเปล่าอะปรากฏว่าเขายังเห็นว่ามันยังมีรั่วอยู่ แต่ไอ้ตรงที่เขาอุดตรงที่อุดตรง ข้างนอกอะมันไม่มีแล้ว มันไม่รั่วแล้ว แต่ว่าไอ้พอเวลาเขาใช้เครื่องมือแล้วก็เข้าไปในแอปอะเช็คว่ามันยังรั่วไหมอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันยังรั่วอยู่ เพราะว่าไอ้เข็มมันยังเดินอยู่อะ อืม แล้ว เขาก็บอกว่า <laughs> คือเขาก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ได้นานไหมนะ แต่เขาก็แนะนำว่า ถ้าถ้าไม่เย็นอีกครั้งหนึ่งอ่ะก็ให้ซื้อใหม่เหอะอะไรเงี้ยไม่ต้องซ่อมแล้ว เพราะว่า มันมันไม่มันไม่คุ้มกันนะ เพราะว่าต้องมาเสียค่าซ่อมเรื่อยๆอ่ะ อืม เราก็เสียค่าซ่อมรวมทุกอย่างนี่ก็จะเป็นคือซื้อแอร์ใหม่ได้เลยอ่ะ เราก็คือมันจุกจิกมากอ่ะ แต่เราก็ บางทีเราก็ตอนแรกที่เราซ่อมเนี่ยเพราะเราคิดว่าเฮ้ยเราก็ยังเสียดายอยู่นะ เพราะว่าเราคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะซ่อมแล้วมันน่าจะหมดปัญหาไปแล้ว น่าจะใช้ได้อีกยาว ปรากฏโอ้โหมันคือมันไม่ถึงเดือนแล้วมันต้องมาซ่อมใหม่นี่เราก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มันก็ไม่มันก็ไม่รู้รู้สึกว่ามันก็ ไม่ไหวแล้วนะที่ว่าเฮ้ยไม่ถึงเดือนก็มาซ่อมอีกซ่อมอีกอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แบบว่าซ่อมแล้วอยู่ได้อีกเป็นหลายเดือนเป็นปีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ ไม่ถึงเดือนมันก็ไอ้นี่อีกแล้วไง ซึ่ง คือเราก็เลยต้องมาเปิดแอร์เครื่องเก่าอะ เครื่องเก่าที่เราไม่ได้ทิ้ง เราจะมีแอร์เดิมตัวเดิมอยู่สองตัวเป็นแอร์เก่าแล้วแหละ ที่เราใช้อยู่อะ ตอนแรกอะเขาก็บอกให้เอาช่างที่เขามาติดแอร์ใหม่ให้เรานะเขาก็บอกว่าให้เอาตัวเก่าทิ้งไปเหอะ ใช้แต่ตัวนี้ เราก็ตัดสินใจว่าเราไม่ทิ้งดีกว่า เพราะว่าแอร์เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าแอร์มันจะ คือเราเคยมีแอร์อยู่เครื่องเดียวแล้วมันเคยเสียไง พอมันเอ่อพอมันพอมันเสียแล้วเราเราร้อนมากเลย หลังจากนั้นเราติดแอร์คู่กันเลยนะสองตัวเลยคู่กัน เราเปิดสลับกันนะ อืม พอเราแบบถ้าเครื่องไหนมีปัญหาเราก็จะได้ใช้อีกเครื่องนึง อันนี้ก็คือดีนะที่ว่าเราไม่ได้เอาเครื่องเก่าทิ้ง เครื่องเก่ามันคือพูดเครื่องเก่ามันเย็นๆกว่าเครื่องมือสองที่เราซื้อมาใหม่อีกอะ เออ เพราะว่าเครื่องเก่าที่เราซื้อมาเนี่ยมันใช้มาหลายปีแล้วนะหลายสิบปีแล้วนะ แต่ว่าเราแทบไม่ อ่ะไม่ได้ล้างแอร์บ่อยๆ แล้วก็ไม่ได้เติมน้ำยาอะไรบ่อยๆเลยนะ มันก็ยังเย็นของมันอยู่นะ อืม แล้วก็ คือแต่ว่าเครื่องเครื่องเก่าที่เรามีอยู่สองเครื่องอะเราซื้อมาเป็นอ่ายี่ห้อที่มันแบรนด์ที่มันที่เราที่เราชอบเลยแหละ แล้วก็ ตอนนั้นเราซื้อมือหนึ่งเลย ทั้งสองเครื่องเลย มันก็เลยแทบไม่ค่อยมีปัญหาไม่มีปัญหาเลยใช้มาได้แบบโหตั้งนานเลยนะ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ล้างแอร์ไม่ค่อยได้เติม คือเราไม่ได้เติมน้ำยาแอร์นานมากเลยนะไอ้เครื่องเขาบอกว่าแล้วช่างคนนี้เขาบอกว่าถ้าแอร์มันไม่มีปัญหาไม่มีรอยรั่ว ก็ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำยาแอร์อืม แต่เครื่องมือสองที่เราซื้อมาใหม่เนี่ย รั่วบ่อยมากเขาต้องมาเติมน้ำยาบ่อยมาก แล้วเขาก็แบบโอ้โหแบบ เขาบอกว่ามือเหมือนกับว่ามันผ่านการใช้งานมาหนักมาก แล้วก็เหมือนกับการทำเหมือนกับมา modify หรืออะไรที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมาปะนู่นนี่ ซ่อมแซมนู่นนี่จนแบบปะจนเยอะมากอะ เออรอยผุรอยอะไรแบบเขาบอกโอ้โหมันเขาทำจนแบบ แล้วเขาบอกว่าเนี่ย มือสองสภาพดีๆมีตั้งเยอะ <laughs> เออเขาบอกว่าโหถ้านั้นบอกผมดูผมก็ดูให้ได้อะไรเงี้ย เออ สภาพดีเยอะมากเขาบอกเงี้ยมือสองอ่ะ นี่ไปเลือกมามามาแบบโอ้โหที่มันเหมือนกับว่า เหมือนกับเขามาย้อมแมวขายแล้วมันสภาพเน่ามากอะ เออเราก็คิดในใจโอ้โหคือถ้าวันนั้นน่ะที่เราเราตัดสินใจซื้อมือหนึ่งนะเขาบอกว่ามือหนึ่งที่แบรนด์ที่มันลองลองลงมาตอนนี้เขาก็มีแบบรับประกันหลายปีเลยแล้วก็ราคาไม่ถึงหมื่นก็มีเขาบอกงี้ เขาบอกโหซื้อแบบแบรนด์ที่มันอย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ยังอย่างน้อยก็น่าใช้ได้เป็นหลายปีแหละใช้ได้เป็นปีๆแหละไม่ต้องมาซ่อมจุกจิกแบบนี้เออ เราก็โอ้โหมันบางทีมันเห็นแทบแค่ภายนอกอะนะแล้วเห็นแค่แบบแบรนด์มันอะเออคือแบรนด์เขาอาจจะโอแหละแต่ว่าคือมันมันมันเป็นมือสองแล้วมันผ่านการใช้งานมาแบบเหมือนกับว่าใช้งานมาหนักอะแล้วก็โหแล้วเขาก็มา ซ่อมแซม modify ซะแบบโอ้โหแบบปะนู่นปะนี่ซะจนแบบ <laughs> เออ เราก็โอ้ย เหมือนกับว่าเราถ้าตัดสินใจ พลาดตั้งแต่แรกอ่ะมันก็จะส่งผลแบบโอ้โหปัญหาจุกจิกเลยนะ อืม แล้วเราก็เคยซื้อแบบตู้เย็นมือสองมาอ่ะก็เกิดปัญหาอีกอะไรต่างๆเราก็เลยคือถ้าดูไม่เป็นอ่ะก็ควรจะซื้อมือหนึ่ง อันนี้ถ้ามือสองเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เขาดูเป็นนะนะแล้วเขาต้องการที่จะประหยัดงบแต่ถ้าแบบว่า ดูแบบดูไม่เป็นอ่ะแล้วก็มีงบพอเนี่ยอย่างเราเนี่ยก็มีงบพอที่จะซื้อมือหนึ่งอะนะ อะละแบรนด์รองรองลงมาแหละแบรนด์ไม่ได้ดังมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีงบระดับระดับนั้นอะแต่เราก็ดันไปเลือกแบบนี้เนี่ยเพราะเราเห็นแบบอ่ะเราชอบแบรนด์อะแบรนด์ของมันนะแล้วก็ เอ่อแล้วก็รูปทรงภายนอกอะซึ่งอันนี้คือถ้าตัดสินใจในการซื้อของพลาดเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาจุกจิกตามมานะเพราะฉะนั้นก่อนจะตัดสินใจซื้ออะไรนี่ก็ต้องดูดีๆ อืมแล้วก็ประเมินตัวเองด้วยว่าเหมาะกับแบบไหนนะบางทีเราก็ไม่ใช่ช่างมันเสียบ่อยๆแล้วก็ ก็ต้องให้คนคนอื่นมาซ่อมซึ่งโอ้โหต้องเสียเงินเพิ่มอีกแทนที่เราจะแบบว่าประหยัดเงินไว้ทำอย่างอื่นนะนะ อันนี้ก็ มาบอกประสบการณ์ <laughs> การซื้อของมือสองนะ ก็เหมาะสำหรับคนที่เขาเชี่ยวชาญ